ให้กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่ในรายการก็ปาทีวีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Minecraft นะครับ mod
พวกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
Hero โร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 นั่นเองครับ
ฮีโร่
นะครับ
ใช่
ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนดูเหมือนจะเพิ่มเวลนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ดูอะไรศึกษามาเลยนะครับสวัสดีครับเวลากดลงไปบนพื้นครับ ก็จะมีชุดกัปตันอเมริกามาให้สามชุดพร้อมๆกันเลยครับอ๋อแต่เราก็จะรีวิวไปทีละอย่างนะครับ เพราะว่าชุดไม่เยอะโคตรๆเลยครับ เริ่มจากชุดแบทแมนก่อนเลยครับ
ชิ
ชุดซูเปอร์แมนครับ
ไฟ
แบทแมนนะครับ ก็จะมีแอป ก็จะมี bug speed
ชิ
strength jump แล้วก็ night vision ครับ ต่อไปครับซูเปอร์แมนครับ นี่นะครับ bug ของซูเปอร์แมนครับมันจะไม่มีหมวกครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ มันก็เลยทำเชี่ยอะไรไม่ได้ครับ
นี่ก็
ตัวต่อไปครับ
ป๊อปป๊อป
The Flash ครับ
ก็
แล้วก็ตัวอะไรนะปาล์มใช่เอ่อ
กินอะไร
อควาแมนเปล่า เอออะอควาแมนละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ไหน
น่าจะใช่อควาแมนละมั้ง
ไหนบอกกูมา
เนี่ยชุดเนี่ยชุดเนี่ยชุดเนี่ยอควาแมนเออ
เออ
เอาละกูก็ลืมอ่านนี่นะนี่คือชุดของ The Flash ครับ ถ้ากดปุ่มด้านล่างข้างขวานะครับ มันก็จะทำให้ Speed Force ของ The Flash ครับช้าลงครับ มีการขุดเร็ว speed แล้วก็ strength ครับ ขุดเร็วจะขุดเร็วขนาดไหนกัน เออลืมไปว่านี่มันก็นั่นอยู่นะต่อไปครับอควาแมนครับอควาแมนก็จะมี bug ดำน้ำได้ แล้วก็ strength แล้วก็ speed ครับ ต่อไปครับต่อไป ต่อไปก็คือแกไอแกเลียเทิลเอ้ยไม่ใช่กีแลเทิล
กินกินแล้วท่านไม่ใช่แกนแล้วท่าน
แล้วก็ ตัวอะไรนะที่เป็นที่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  <coughs> ที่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  <coughs> โอ้ย
กี่ไล่บอกมา
ที่เป็นลูกน้องของแบทแมนไม่ใช่โรบินนะที่ใหญ่แล้วอะไนอะไรนะผมก็จำไม่ได้ครับ
ก็โรบินไง
ไม่ใช่
ก็โรบิน
ไม่ไอตอนที่มันตัวใหญ่อะแล้วมันกลายเป็นชื่อว่าอะไรนะ
เออ โรบินไง
อิสัตว์เอ้ยไม่ใช่
ก็โรบินไงสัตว์
นี่ครับหน้าตาของ Green Lantern ครับ
เกินเลนทินเนาะเกินเลนทิน
เนี่ย จะเป็นเอ้ยสัตว์ แล้วก็ใส่รองเท้าไปครับ เนี่ยมันจะเป็นลูกน้องของแบทแมนอะจำได้อยู่ ก็ดูยานจัสติสอยู่อะ เอาละครับตัวต่อไปครับไปไปครับมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็ Green Lantern นะครับเอ้ยไม่ใช่ Green Arrow นะครับแล้วก็สาวน้อยมหัศจรรย์นะครับก็จะรีวิวไปทีละสองชุดนะครับ เอาละครับมาดูกันว่ามันมีบั๊กอะไรบ้างครับ ทำแบบนี้ดีกว่าครับ ก็จะมี speed strength แล้วก็ สัตว์ตัดแป๊บ กลับมาแล้วครับ ที่หลุดไปเลยนะครับต่อไปครับเราก็จะมาแนะนำ ชุดของ อ่า สาวน้อยมหัศจรรย์ครับ ต่อจากนั้นครับก็เป็นคลิปนี้ก็จะสั้นนะครับต่อจากนั้นก็เป็น Red Lantern ครับ ซึ่งชุดนี้ซึ่ง ซึ่งเอ่อคลิปนี้จะสั้นมากครับเพราะใช้เวลานานไม่ได้ครับ ก็ต้องอัปโหลดวิดีโออีกนานเลยครับผม ก็มีบั๊กแค่นี้ เออ นี่ก็คือ ร่างหุ่นยนต์ของแบทแมนถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันเขียนตัวเดียวกันกับแบทแบบนี้ แบทเออน่าจะใช่ครับ ใช่เลยละไม่น่าจะเลย แล้วก็เป็นไอรอนแมนครับ ที่เป็นเพื่อนของไอรอนแมนมันชื่ออะไรนะปั๊ม
รถ
ใช่โรส นี่ครับแบทแมน เอาอีกแล้ว สักครู่ครับ
รถหรือไรก็ไม่รู้
โอเคหลุดอีกแล้วครับผม เซ็งสัตว์เลยครับต่อไปครับ Iron Man Mark ทู ครับเอ้ยไม่ใช่ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันบินได้ไหม
มาร์ควันเลย
ไม่ใช่เพื่อนของโรสอะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามัน
เรื่องของรถเชียอะไรโทนี่
เออ เพื่อนของโทนี่อะไรครับ
นี่เกี่ยวรถไง
ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันเหาะได้ไหมเพราะนี่มันเล่นอยู่ในโหมดครีเอทีฟครับ ซึ่งมันเป็นโหมดสร้างสรรค์ มันก็เลย แบบนี้แหละครับ และเมื่อเรากดปุ่มด้านขวาครับ มันก็จะการเป็นการยิงธนูออกไปครับ ซึ่งก็พอแรงครับ แรงใช้ได้ครับ เอาตัวต่อไป ไอรอนแมนแล้วก็ ไอรอนแมนอีกตัว แป๊บแป๊บแป๊บ คือสับสนแล้วเนี่ย เอาครับ เจ้าคราวนี้ครับ เจ้าชุดนี้ครับ จะมี skill พิเศษครับ ก็คือลูกพลังของไอรอนแมนนั่นเองครับ เวลาที่เรายิงไปครับ มันก็จะมีระเบิดออกมา แบบนี้ครับ แต่ bug ของเจ้านี่ก็คือ เวลาที่ยิงใส่ไอ้ด้านข้างครับ เมื่อแบบนี้ครับ มันก็จะไม่เป็นอะไรครับ แต่ถ้าเรายิงลงบนพื้นครับ skill ถึงจะออกมาครับ จริงๆครับ นี่นะครับ bug ของเจ้านี่ครับ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป
ไปบ่กรุงเทพ
ฮะ
ไปกรุงเทพบ่ไปบักลาอยู่ไปบ่
บลู
หาแม่นาบ่
เอาวางหายไปน้องบอ
ให้ไป
ไป
ไปบ่ลูก
เจ้า
ไปเมื่อไหร่
นี
ไป
่
ไปเมื่อนี้
ไปไป
ใช่ เอาล่ะไม่ได้ยังไงจังกลับกันเลย ไออัดคลิปลงตอน เอาเด้ง เด้ง แป๊บนะครับ เอาครับกลับมาแล้วครับ โอ้ลืมอัดครับ มีชาวบ้านมาแล้วครับ ลืมอัดเลยครับ เวลาย่อตัวลงก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับ ขยายร่างขึ้นก็เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งจะไม่มี อะไรทั้งนั้นครับ ขยายร่างขึ้นนี้ก็จะเป็น Giant Man ครับ ซึ่งจะเป็นรูปเชี่ยอะไรไม่รู้ ประมาณนี้ครับชุดของแอนท์แมนครับ เด้งอีกแล้วครับ ตัดแป๊บ งั้นวันนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะยังไงชุดมันก็มี skill อะไรไม่มากครับ ชุดอื่นๆค่อยดูหาใน mod อื่นก็แล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในการรีวิวหน้าหรือ อี พี อะไรอะไรข้างหน้าครับ ก็สวัสดีครับ